สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ครับเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์คู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจากฝรั่งเศสนะครับพบกับ liverpool จากอังกฤษนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในคืนวันที่ ห้า มีนาคมนะครับเวลาตีสามหรือว่าตรงกับเช้าวันที่ หก มีนาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Page Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปดูตารางอันดับคะแนนกันก่อนกันละกันนะครับในรอบแรกนะครับรอบ group stage เนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ามาในอันดับที่ สิบห้า นะครับแปดนัด สิบสาม คะแนน liverpool เป็นจ่าฝูงนะครับแปดนัด ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนกันละกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดตามกันเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้รับข่าวสารของทางลีกเอิงนะครับทางฝรั่งเศสกันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้เนี่ยนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับในลีกเอิง ลงแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดนะครับมี หกสิบสอง คะแนนนะครับฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ สิบเก้า เสมอไป ห้า นะครับถือว่าโอ้โหฟอร์มสุดยอดจริงๆนะครับแล้วในนัดล่าสุดในเปิดบ้านพบกับลิวนะครับทีมอันดับที่ ห้า แล้วก็ชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าในลีกเอิงเนี่ยมันไม่มีใครสู้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้แล้วนะนี่ขนาดว่ามีการปล่อยตัวหลักๆออกไปนะครับอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับก็มีการซื้อดาวรุ่งนะมาจากทางลียงก็คือแบลลี่บาคอล่านะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับควิชาสควาลัสเคเลียนะครับก็เพิ่งดึงเข้ามาในตลาดหน้าหนาวนะครับทีมก็โหแข็งแกร่งมากๆนะครับการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นถ้วยหนึ่งนะที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยหวังไว้นะครับเคยเข้าชิงนะเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าก็ไม่ไปถึงฝั่งสักทีนะครับในขณะที่ทีมชุดนั้นนะถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในรอบหลายๆปีแล้วด้วยซ้ำนะครับในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมีสถิติคือ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นะครับเพิ่งมาชนะทำแต้มได้ใน สาม แมตช์หลังสุดนะครับก็เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ สิบห้า แล้วก็ไปนะครับเพลย์ออฟเจอกับบรัสนะครับทีมในลีกเดียวกันแล้วก็ถล่มไปชนะไป สิบศูนย์ นะครับรวม สอง นัด เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยนะครับแฟนบอล liverpool ถ้าเกิดฟังแล้วน่าจะ กังวลเนาะกังวลเล็กน้อยเหนื่อยเล็กน้อยนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวผู้เล่นที่โดดเด่นในชุดนี้นะครับโอ้โหมีเต็มไปหมดเลยนะครับโอสมันเดเบเล่ที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงนะครับเบลลี่บาคอล่านะครับรวมถึงควิชาสควาลัสเคเลียนะครับที่เพิ่งย้ายมาใหม่ด้วยนะครับด้วยขุมกำลังของทีมเนี่ยนะครับก็จะมียืนพื้นนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็จะเป็นมอร์คินยอสนะครับแล้วก็ฮาคิมี่ทางด้านแบ็คขวานะครับวิตินยาในส่วนของมิดฟิลด์นะครับแล้วก็โอ้โหตัวสำรองหลักๆเนี่ยเรามีนักเตะเอเชียลีคังอินอยู่ในทีมด้วยนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่านัดแรกนะครับผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเลยนะครับฟิตเต็มร้อยรอพบ liverpool อยู่แล้วนะครับ ไปดูทางฝั่งนะครับ liverpool กันบ้างนะครับทีมเยือน liverpool เนี่ยไม่มีเกมนะครับช่วงสุดสัปดาห์ให้เล่นนะครับเนื่องจากในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับก็ได้พักมาเต็มๆนะครับซึ่งนัดก่อนหน้านี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูของโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ liverpool ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับเหนืออาร์เซนอล สิบเอ็ด คะแนนนะครับมันก็คล้ายๆกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่นำเป็นจ่าฝูงในลีกเอิงนั่นเองนะครับแต่ว่าความยากความเคี่ยวเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอามาวัดกันไม่ได้บอกโหปารีสนำเยอะยิงเยอะไม่แพ้ใครมาโหหลายเกมนะครับเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่ liverpool เนี่ยนะครับความเคี่ยวเนี่ยในลีกมันเยอะกว่านะครับล่าสุดเนี่ยก็ชนะแมนซิตี้มานะครับแล้วก็ชนะทาง นิวคาสเซิลมาด้วยนะครับซึ่ง liverpool เนี่ยมีแมตช์นะครับที่เรียกว่า ห้า นัดอันตรายแต่สุดท้ายแล้ว liverpool เก็บได้ถึง สิบเอ็ด คะแนนด้วยกันนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย liverpool เข้ามาเป็นที่หนึ่งนะครับโหแต่ว่าเหมือนแบบว่าเด็กเก่งที่สุดของห้องดันมาเจอนะครับเด็กหลังห้องที่อยู่ๆเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามาตื่นตัวช้านะครับมาเร่งเอาช่วงท้ายแล้วก็เข้าป้ายมานะครับมาเจอกันแม่อันนี้มันก็ได้เสียดายนะมันก็น่าน้อยใจเล็กๆน้อยๆโอ้โหสาจบที่หนึ่งนะแทนที่จะได้เจอทีมแบบจากพวกลีกเบลเยียมนะครับลีกออสเตรียโปแลนด์อะไรแบบนี้นะครับแต่นั้นมาเจอปารีสแซงต์แชร์แมงอะไรโอ้โหแล้วมันก็นะครับเหนื่อยนะครับเรียกว่าเหนื่อยมากแน่เลยแต่ว่านะครับทีมที่อยากประสบความสำเร็จนะครับเขาไม่กลัวอยู่แล้วนะครับทางอาร์เนอ สล็อตและทีมงานเนี่ยน่าจะมีแผนรับมือปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับนัดนี้นะครับทาง liverpool เนี่ย จะได้อาร์เนอ สล็อตกลับมายืนคุมทีมข้างสนามนะครับเพราะว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้โดนแบนเหมือนในพรีเมียร์ลีกนะครับตัวผู้เล่นหลังเกมที่ชนะนิวคาสเซิลนะครับอาร์เนอ สล็อตเนี่ยก็มีให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับการ ลุ้นแชมป์นะครับสอง สองถ้วยในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เนอร์บอกว่าก็ยังมองไปทีละแมตช์นะครับเรายังไม่ได้เป็นแชมป์เหมือนคุณอาจจะคิดว่าจบแมตช์แล้วเราจะคิดว่าเราใกล้เคียงแชมป์แล้วแต่มันยังไม่ใช่ยังมีเกมให้เล่นถึงสิบเกมนะครับในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เนอร์ก็พูดว่าตอนนี้เราโฟกัสอยู่กับเกมของปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่ได้มองถึงแชมป์ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการไปเยือนปารีสมันก็ไม่ใช่เป็นเกมที่ง่ายนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเกมในพรีเมียร์ลีกที่ต้องกลับมาลุ้นกันอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับของทางอาร์เนอร์ สล็อตนะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับของทาง liverpool นะครับที่ไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้ได้ก็จะมีสามคนนะครับไทเลอร์มอร์ตันคอนอร์แบลลี่แล้วก็โจโกเมสสามคนนะครับแล้วก็มีอามาร่านาโลนะครับดาวรุ่งที่โดนใบแดงนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถลงสนามได้นะครับแต่อาจจะแค่ติดไม่ได้ติดทีมมาอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นหลักอื่นๆก็อยู่กันครบนะซาร่าโซบอสไลดีอัสกัปโปนะนี้ต้องมาลุ้นว่าทางอาร์เนอ สล็อตจะจัดทีมมาในระบบไหนนะครับเพราะว่าช่วงนัดหลังๆเนี่ยเจอกับทางซิตี้เจอกับทาง นิวคาสเซิลนะครับก็มีการจัดทีมแบบ false nine นะครับเอาตัวกองกลางตัวรุกเนี่ยไปขึ้นยืนเป็นหน้าเป้านะครับสลับกันอย่างเคอร์ติสโจนกับโซบาไลด้วยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเคยเจอกันมาในประวัติศาสตร์เนี่ยสี่นัดด้วยกันนะครับแล้วก็เรียกว่าบ้านใครบ้านมันชนะสองแพ้สองนะครับในส่วนของห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงชนะรวดเลยนะครับห้านัดนะส่วน liverpool ห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามแล้วก็เสมอสองนะครับในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมยากที่ liverpool ผ่านมาได้นะครับแล้วก็ได้พักมาแป๊บหนึ่งนะแล้วในส่วนของ ห้านัดหลังสุดเล่นในบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงชนะรวดนะครับ liverpool ห้านัดหลังสุดไปเวลาเป็นทีมเยือนนะครับก็มี แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะไปสามนัดนะครับแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยสิบนัดหลังสุดชนะรวดเลยทุกถ้วยทุกรายการนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านปารีสอยู่ที่สี่ประตูต่อนัดนะครับส่วน liverpool อยู่ที่ สองจุดสอง ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้าน ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อนัด liverpool เวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่หนึ่งประตูต่อนัดนะครับ top goal scorer ใน ยู ซี แอล นะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นโอสมานเดเบเล่หกประตูและเบลลี่บาโคล่าสามประตูนะครับส่วนทาง liverpool นะครับเป็นโมซาลาห์สามประตูและคอดี้กาโปสามประตูนะครับจบจากแมตช์นี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงจะไปเยือนแลนส์ในลีกเอิงนะครับส่วน liverpool จะเปิดบ้านรับเซาแธมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งปารีสกันก่อนกันละกันนะครับเอ่อ เปแอสเชเนี่ยเป็นแบลลี่บาคอล่านะครับดาวรุ่งที่เข้ามาแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับยี่สิบสี่นัดในลีกเอิงนะครับสิบสองประตูหกแอสซิสต์นะครับใน ยู ซี แอล สิบนัดสามประตูสามแอสซิสต์นะครับรวมทุกรายการฤดูกาลนี้นะครับบาคอล่าอยู่ที่สามสิบเก้านัดสิบเจ็ดประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่กำลังร้อนแรงในลีกเอิงเลยทีเดียวนะครับต้องดูว่าโอ้โหมาเจอกับ liverpool ใน ยู ซี แอล จะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่นะครับฝั่ง liverpool กันบ้างนะครับนักเตะที่น่าจับตามองเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับในพรีเมียร์ลีกยี่สิบแปดนัดยี่สิบห้าประตูสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับแล้วก็ใน ยู ซี แอล นะครับเจ็ดนัดสามประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับซาลาห์ตอนนี้นะครับนำเป็นดาวซัลโวทั้งในพรีเมียร์ลีกและนะครับดาวซัลโวรวมนะครับในฟุตบอลทั่วยุโรปด้วยนะครับตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับยิงไปยี่สิบห้าประตูนะครับกับสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับแต่ถ้านับนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ซาลาห์เคยเล่นมาเนี่ยตลอดนะครับอาชีพการแข่งเนี่ยนะครับยิงไปหกสิบเอ็ดประตูนะครับกับยี่สิบเจ็ดแอสซิสต์โอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นนักเตะคนแรกที่มีส่วนร่วมในการทำประตูนะครับถึงห้าสิบประตูไปแล้วนะครับคืออันนี้รวมนะรวมนะครับห้าสิบประตูในทุกรายการนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงกันก่อนกันละกันนะครับ เปแอสเชเนี่ยน่าจะเป็นชุดหลักชุดเดิมที่ใช้มาตลอดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วนะครับทางหลุยส์เอริเก้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอะไรมากมายนะครับในขณะที่อยู่ที่ว่าทางด้านนะครับกองหน้าเนี่ยจะใช้ควิชาในในตำแหน่งนะครับปีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ดันอุสมันเดเบเล่ไปเล่นหน้าเป้าหรือจะให้อุสมันเดเบเล่เนี่ยมาเล่นปีกนะครับแล้วก็ใช้หน้าเป้าเป็น กอนเซโล ลามอสนะครับแต่คาดหมายนะว่าสูตรที่ใช้เนี่ยระบบการเล่นเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมมากมายนักนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูนะครับทีมชาติอิตาลีจานลุจิ ดอนนารุม่านะครับแบ็คขวาเป็นฮาราฟ ฮาคิมีนะครับทางซ้ายนะครับเป็นนูโน่ เมนเดสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับเป็นมาคินยอสนะครับกับลูคัส บาลาโดนะครับมิดฟิลด์สามคนนะครับจะประกอบไปด้วยฟาเบียนหลุยชาวเนเวสนะครับแล้วก็ทางดิซิเล่ดูเอนะครับในส่วนของหน้าเป้านะครับหน้าเป้าเนี่ยนัดนี้คาดหมายว่าจะดันโอสมันเดเบเล่ไปเล่นหน้าเป้านะครับทางซ้ายแบลลี่บาโคล่านะครับทางขวาเนี่ยควิชาควาลัสเคเลียนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้เล่นที่น่าจะเป็นชุดนี้แหละนะครับไม่ต่างอะไรอาจจะมีเปลี่ยนจะมีมิดฟิลด์สักคนนึงนะครับหรือเซนเตอร์ฮาฟที่อาจจะมาปรับเปลี่ยนกันสักเล็กน้อยนะครับมาดูสายกันบ้างนะครับคือคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดใครชนะจะเข้าไปเจอในส่วนของคลับบรูซหรือว่าแอสตันวิลล่าด้วยนะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับส่วนรอบ สี่ ทีมตัดเชือกเนี่ยต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าอีกสายหนึ่งเนี่ยใครจะมานะครับ มาดูความพร้อมทางฝั่ง liverpool กันบ้างนะครับใน สิบเอ็ด ตัวจริงนะผู้เล่นที่คาดว่าจะลงเล่นในนัดนี้นะครับ liverpool เนี่ยตัวหลักๆอยู่กันครบไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นนัดนี้น่าจะมาในระบบเดิม สี่ สาม สาม แต่ว่าจะเป็น สี่ สาม สาม แบบไหน สี่ สาม สาม เซอร์ไพรส์เหมือนในนัดที่เจอกับแมนซิตี้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็น สี่ สาม สาม ที่เป็นมาตรฐานที่ liverpool เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับปัญหาของ liverpool คือว่าหน้าเป้านะครับอย่างดาวินโนเยสเนี่ยที่ส่งลงมาเนี่ยนะครับก็ยิงทิ้งยิงขว้างซะเยอะนะครับดิโก้โจต้าช่วงหลังลงมาเป็นตัวจริงนะครับก็ยิงประตูไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวสำรองเนี่ย ถือว่าเป็นที่เด็ดที่ขาดเลยนะครับ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับทางด้านแบ็คขวานะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คซ้ายเป็นทางแอนดรูโรเบิร์ตสันที่ได้พักมาในนัดที่แล้วนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟอิบราฮิมาโกนาเต้จะจับคู่กับเฟอร์กิฟานไดเหมือนเดิมมิดฟิลด์สามคนและแอกาเฟนแบกนะครับอเล็กซิสแมล็กสเตอร์นะครับโดมินิกโซบอสไลน์นะครับห้องเครื่องของทีมข้างหน้าสามคนทางขวาโมซาลาแน่นอนนะครับทางซ้ายคาดหมายว่าจะใช้เป็นทางหลุยส์ดิอาร์ลงมาก่อนนะครับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางดิโก้โจต้านะครับแล้วก็เก็บทางคอที่คโปเนี่ยเป็นทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังนะครับทัศนะด้านนี้นะครับมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับฟอร์มโหดมากๆสิบด้านหลังสุดชนะรวดใน ยู ซี แอล ชนะมาห้านะรวดเช่นกันนะครับ liverpool ประมาทมาได้เลยในขณะที่ liverpool เนี่ยนะครับรู้อยู่แล้วว่าจะเล่นแบบไหนนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในทีมที่ชำนาญนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะมาเยือนที่นี่มันไม่ง่ายนะครับมาเยือนสองครั้งแพ้ไปสองครั้งเลยนะครับ liverpool ยังมีเกมที่กลับไปเล่นนะครับที่แอนฟิลด์อีกเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องรีบนะครับผลการแข่งขันน่าจะออกมาสูสีนะครับเสมอกันไป สุดมันนะครับ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ของฝากนะครับ เป็นผ้าพันคอของลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกดนะครับได้ที่ลิงก์ pop-up ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆ อย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาลาเทรนต์แล้วก็ฟานไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ at gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ